ก็สมัยนี้แหละยุคเดี๋ยวนี้คนบางทีไม่รู้จักพระจากเจ้าไม่รู้จักวัดนะแล้วมีวิธีจูงใจที่ให้คนเหล่านี้เข้าวิธีไหนครับพระมหาสมปอง
ไทยนี่รักสนุกเพลงชาติเราก็ร้องทุก6 โมงเย็นแล้ว
ครับ
ไทย
ไทยนี่รักสนุก
รักสงบ
สงบสงบสงบ
ยอดเยี่ยมน่าดู
จริงๆแล้วคนไทยชอบสนุก
ครับ
อะไรก็ได้ที่มันสนุกธรรมะสนุกได้ไหมเราที่บางทีเราต้องมีฟังธรรมะแล้วจะไม่อย่างนั้นนี่เอาชื่อเพลงอะไรมาใส่อะไรอย่างงี้นะฟังธรรมะแล้วจะใส่ไปฟังตีนไก่จากสันตีนไก่จากสันตีนไก่
ครับ ครับ ใช่ใช่
เราก็อาจจะต้องมาใส่ให้เขาบางวัดเริ่มมีการ์ตูน
ครับ
เริ่มมีหุ่นแบบอเวนเจอร์
วันนี้วันพ่ออยากให้ทั้งสามท่านให้พรคุณพ่อให้พรคุณลูกนะครับ
นะ ใครมีคุณพ่ออยู่ยกมือขึ้นโลกที่ฟังอยู่ตอนนี้เลย
คุณพ่อยังอยู่
โอ้โชคดีกว่าพวกเรา 3รูปนะใคร้มีคุณแม่ด้วยยกมือขึ้น
โอ
มีทั้งสองท่านเลย
โอ้
รีบดูแลท่าน
ครับ
ทำอะไรท่านชื่นใจเราเป็นนักศึกษาตั้งใจเรียนท่านเห็นเกรดเราแล้วมีความสุข
ครับ
นะทำงานแล้วใส่มือให้ท่านบ้าง
ครับ
ใส่มือเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นหรอกว่ามันจำนวนเท่าไหร่
ไม่ใช่ไปเอาไปให้10,000แล้วอีก60,000ที่เอา ของพ่อแม่ไป
แน่นอนฮะวันพ่อด้วยแล้วก็ใกล้ปีใหม่ด้วยคุณพ่อเราอยากไปไหนท่านยังไปได้
ครับ ครับ
ขาแข้งท่านยังไปได้พาท่านไป
ครับ
ตอนท่านอยู่บางคนไม่อยากพาไป
ครับ
พอท่านจากไปปุ๊บไปที่ชอบที่ชอบนะพ่อนะอะไรเงี้ย
อืม
ก็พาท่านไปชอบตอนนี้ท่านพาท่านไปวัดไป ดูธรรมชาติไปน้ำไปอะไรก็พาไปดูตอนเลย
ครับ
อันนี้ก็อยากให้เราดูแลท่านอย่างเต็มที่เหมือนที่อาจารย์บอกหากเราได้ดูแลคนที่เรารักโดยเฉพาะยิ่งคุณพ่อ
คุณแม่
ในช่วงปีใหม่นี้คุณแม่
ครับ
อย่างเต็มที่เต็มเวลาเต็มความสามารถที่เรามีแล้ว
ครับ
วันหนึ่งที่เรา เสียท่านไปท่านจากเราไปเราจะเสียใจแต่เราจะไม่เสียดาย เจริญพรนะ
ลูกๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ ใครที่เวลาพ่อใช้ไปทำงานแล้วมักจะพูดคำว่าเดี๋ยวก่อน ยกมือ
โอ้โหเยอะเลยเยอะ
เช่น ใช้ ไปซื้อของให้หน่อยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
ไปตักน้ำให้หน่อยเดี๋ยวก่อน ถ้าพูดเดี๋ยวก่อนบ่อยๆเดี๋ยวกรรมจะตามสนอง
ทำไม
วันหนึ่งเราไปขอตังค์พ่อพ่อขอตังค์หน่อยพ่อตอบกันทีเดี๋ยวก่อน เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าเดี๋ยวก่อนเพราะอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่พ่อขอ
อืม
นะอยากให้ทำเพราะฉะนั้นจงทำวันนี้ให้ดีที่สุดนั่นแหละอย่างน้อยทำใจของเราให้เป็นลูกที่ดีเพราะว่าเราคือดวงใจของเขาดวงใจของพ่อ
ครับ
ดวงใจของแม่นะฉะนั้นถ้าเราเป็นลูกที่ดีหัวใจของพ่อแม่ก็พองโตมีความสุขถ้าเราไม่ดีนะหัวใจของเขาก็เป็นทุกข์เหมือนกันฉะนั้นเราคือตัวแปรสำคัญคือดวงใจของเขาสทาโสถีพระวันตุเตขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านเจริญพร
ก่อนถึงอาจารย์สมพงษ์สักหน่อย ของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดอาตมาอยากจะฝากปิดท้ายไม่ใช่ ของขวัญปีใหม่แก้วแหวนนาฬิกาไม่ว่าจะซื้อหรือยืมมาก็ตามนะแล้วก็
ต่อแต่นี้ขอลูกมีสติมั่นทุกคืนวันลูกจงคิดใส่เจตนาบูชาพ่อประทับไว้ในอุราจวบชีวาสิ้นไปอย่าได้ลืมให้ของขวัญแก่พ่อแม่นับแต่นี้ด้วยทำดีต่อพ่อแม่ก่อนแก่เฒ่าให้ท่านได้ประจักษ์ในรักเราดีกว่าเฝ้าทำบุญให้เมื่อวายชนเราจำไว้นะทุกคนทุกท่านเรามีพ่อแค่คน ซึ่งเป็นสิ่งที่น้อยมากเงินทองน้อยต้องหาเพิ่มวิชาน้อยต้องหาเพิ่มอะไรที่มันน้อยๆต้องหาเพิ่มแต่พ่อแม่มีน้อยแต่เป็นสิ่งที่ไม่ควรหาเพิ่มใช่ไหมคุณหม่ำ
ใช่ครับ
ถามเฉยๆฮะกลัวบรรยากาศเงียบ ทำไมเด็กประถมซื้อดอกไม้ให้พ่อทุกคนเพราะ ครูบังคับขายครูบังคับขาย ซึ่งเป็นเรื่องดีมากอ๋อซึ่งอยากให้
อยากให้อยู่แล้ว